รักใสๆหัวใจข้ามรุ่น หกเล่มจบ เรื่องนี้ผมให้สนุกมากๆครับ อืม ผมชอบนะ เรื่องนี้เป็นการเล่าเรื่องความรักของสองวัยที่ต่างกัน คนหนึ่งที่ทำงานอายุ สี่สิบ กว่า กับอีกหนึ่งคนที่เป็นเด็กนักเรียนม.ปลาย ความรักของทั้งคู่อะครับ มันมีช่องว่างระหว่างวัยมากเกินไปครับ ทำให้ต้องลุ้นตลอดเวลาครับว่า เฮ้ย มันจะไปในทิศทางไหนอ่ะ มันจะรักกันได้ไหมอ่ะ ซึ่งเรื่องนี้ผมอ่านไปมันก็อยู่ในช่วงเวลาของตัวเองไงครับ อายุประมาณนั้นพอดี แบบมันก็อินง่ายหน่อย ยิ่งอ่านมันก็ยิ่งอินนะครับ ลองจินตนาการเป็นพระเอกนะ ผมจะบอกเลยว่า โห ถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ เราจะเป็นยังไงวะ เราจะห้ามใจตัวเองได้ไหมอะ เราจะแบบ เฮ้ยไม่ได้อะ ยังไงอะไรประมาณนี้ครับ แนะนำนะ แล้วเรื่องนี้มันก็ไม่ได้แพงมากครับ แต่ต้องทำใจเรื่องกระดาษนะ